อาทิโลเกศลกุณโอ萨จังโสใจยนุตยาเตนะสะเจนะกาหามิสาจักิริยมนุตารังอาวาชิตวาธรรมภลังสริตวาภูเกชินิสะจัพละมวาสายสาจักิริยมกาสหังสันติปาทาอปาตนาสันติปาทาอวันชนามาทาปิตาเจเนขันตาชาตเวทปะ मसहसा चे मह्यं महापाचलितो सिखि वाचे शिशोलसकलेशा निवृतकम्पवा यथा शिखे सा चे न मे शमो नादेश मे सा च पारमे อาทิโลเกศลคุณโสดาจังโสใจยนุตยาเตนะสจเตนะกาหามิสาจักิริยมานุตารางอาวาชิตวาธรรมพลังสริตวะโุกภเกศินเนสสะจัลัมวาสายสาจักิริยมกาสหังสันติป่าทาอปาตนาสันติปาทาอาวาชนามาตาปิตาชจเนขันตาชาตเวตา

อาทิโลเกศลกุณโอ萨จังโสใจยนุตยาเตนะสะเจนะกาหามิสาจักิริยมนุตารังอาวาชิตวาธรรมภะังสริตวาภูเกชินิสะจัพลมวาสายสาจักิริยมกัสหังสันติปาทาอปาตนาสันติปาทาอวันชนามาทาปิตาเจเนขันตาชาตเวทป मसहसा चे मह्यं महापाचलितो सिखि वाचे शिशोलसकलेशा निवृतकम्पवा यथा शिखे सा चे न मे शमो नादेश मे सा च पारमे